โอ้ประกอบจะเสร็จแล้วครับเหลือใส่กันชนกระจังหน้ากำลังขัดสีอยู่ นะครับคันนี้ก็เป็น เอส เจ็ดร้อย Euro ไฟว์ นะครับผม ที่ขายให้ลูกค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับทีมงานรถแห่ นะ กำลังทำความสะอาดเลยประกอบเพิ่งจะเสร็จนะครับ นี่ก็ ดูสภาพโอ้โหสวยมากตัวจริงหล่อมากเลย ตอนที่สั่งมาตอนนั้นยังกองอยู่เลยยังไม่ได้ ยังไม่ได้ประกอบเลยนะครับอันนี้ประกอบสิบน็อตเลยนะคันนี้นะ สภาพดีมากเลยเกียร์ธรรมดา โอ้สีสวยมากสวยงาม สวยงามมากเลย ดูเลย สิบน็อตดุมใหญ่ โอ้สวยมากเลย กำลังจะล้างอยู่โอ้สวยสวยสวย แล้วก็มีอีกสองคันนะกำลัง จะขึ้น ทีมงานรถแห่ใครอยากได้รถสวยๆ ก็ สั่งได้นะครับผมราคา ไม่แพงคันนี้ก็จบไปหกแสนห้าอินวอยนะครับเอกสารอินวอยทำทะเบียนอีกแสนเจ็ด ที่อื่นเขาเอาแสนเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ผมเอาแค่นี้พอ เพราะว่าผมไม่ได้ไปผ่านคนอื่น คนอื่นเขาจะเอาสองแสนจะเอาแสนแปดแสนเก้าก็แล้วแต่ ผมทำตรงเลยไม่ผ่านคนอื่น ถ้าไปผ่านคนอื่นก็ไปเสียค่าในหน้าให้เขาเฉยๆ นี่ครับ เกียร์ ก็ remap ลูกค้าเพิ่มตังค์อีก แปดพัน นะครับ ก็แต่คันนี้สวยจริง สวย สวยมากเลย เดิมๆเลย เป็นแท่นถุงลมนะครับข้างหน้าเป็นแท่นแหนบ รถแห่ส่วนมากทำเป็นถุงลมนี่แหละ แต่ที่ผมเห็นเยอะเลยก็น่าจะเป็นแท่นเตี้ยนะ แท่นเตี้ยมันก็มีข้อเสียข้อดีมันก็มีข้อเสีย ข้อดีก็คือมันเตี้ยสายไฟเวลาเข้าตามหมู่บ้านสายไฟมันเตี้ยแต่ข้อดีข้อ ข้อเสียมันก็คือเวลาขึ้นเนินนิดนึงท้ายมันจะติด หน้าเชิดขึ้นไปท้ายติด แล้วก็ เวลาติดลมไอ้ท้องมันเนี่ยจะติดพื้นไวมากเลย เวลาคุณวิ่งเข้าสนามอย่างเงี้ยติดลมลงไปนิดเดียว ท้องติดเลย แท่นสูงนะคุณดูจากแท่นสูงขนาดแท่นสูงยัง ไอ้ ล้อจากพื้นก็ประมาณแค่เนี้ย ประมาณเนี้ยเท่าเนี้ย แท่นเตี้ยเนี่ยไม่ถึงคืบแท่นเตี้ยนิดเดียว อันนี้ยังมีโอกาสดิ้นได้นะตัวนี้ เป็นเพลาเดียวนะครับสิบน็อตเพลาเดียว สามารถเพิ่มเพลาได้แต่ผมไม่แนะนำหรอกเพราะว่าส่วนมากรถแห่จะเป็นสายวิ่ง สายวิ่งไกล เดี๋ยวก็ไปจังหวัดนั้นเดี๋ยวก็วิ่งจังหวัดนี้โน้นตรงนั้นตรงนี้ ไม่แนะนำให้ใส่สองเพลานะ นะครับให้ใส่เพลาเดียวนี่แหละ แล้วก็ไอเกียร์ smooth ก็ <laughs> ไม่ค่อยแนะนำเหมือนกัน ให้แนะนำเป็นเกียร์ธรรมดา นี่ครับตัวนี้ Euro Five นะครับท่อ อี จี อาร์ เหลี่ยม สวยงาม ปีนขึ้นไปดูให้ โอ้ สวยครับ ใต้หัวสวย ภายในเขาล้างให้อย่างดีเลย เอ๊ะคันนี้รู้สึกว่าจะมีแอร์ตรงข้างหลังด้วยนะ เดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวดู น่าจะมีแอร์ข้างหลัง มีตู้แอร์ข้างหลังด้วยไหม อ๋อจริงๆด้วยเห็นไหมนะตัวเก็บความเย็น นี่ตัวเก็บความเย็นข้างหลังครับ ก็คือตัวนี้มันจะเก็บความเย็นเอาไว้แล้วก็มาเปิดนอนได้ เป็นสมัยเก่าทุกวันนี้มีแอร์ไฟฟ้าแล้วครับไม่จำเป็น นี่ถอดถอดล้างให้อย่างนี้เลย สวยงามแบบนี้เลย นี่ สวยงามโอ้สวยสวยอันนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกคัน เดี๋ยวดูคันนี้ก่อน เกียร์ธรรมดาครับหายากส่วนมากจะเป็น smooth นะ smooth ก็มันก็แล้วแต่การใช้งานถ้าเกิดคุณเอาไปวิ่งเอ่อไปรถเคนบ้างวิ่งทางไกลอ่ะไปอย่างเชียงใหม่อย่างภาคใต้อ่ะเอาเป็นเกียร์ smooth ก็ได้เดี๋ยวผมพาไปดูอีกคันหนึ่ง อันนี้พี่แกเขาล้างออก ล้างออกก็ใหม่เลยเงางาม จากเหลืองๆนะเนี่ยเหลืองๆอย่างนั้นอ่ะกลายเป็นสีนี้เลย สวยงามเลย ไปเราไปดูอีกคันหนึ่ง อ่าตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เขาออกมาตากอ๋อเขาล้างดีมากเลยร้านเนี่ย ดูดิ ล้างให้แบบนอกในเลยนะ เนี่ยนอกในสะอาดเลย มันต้องอย่างนี้เลยครับนี่ เหมือนรถใหม่เลยทีนี้ โอ้โหมันต้องอย่างนี้ครับ ดู ล้างครับนี่พอล้างเสร็จแล้วก็จะเป็นเหมือนคันนี้มาดูคันนี้ทีนี้ นี่ คันนี้ คันนี้ก็ ราคาหกแสนสองหมื่นบาทนะครับ เกียร์ smooth สวยๆเหมือนกัน นี่ ซักล้างภายในให้ เครื่อง อี สิบสาม ซี สามแปดศูนย์เหมือนกัน เครื่องเหมือนกันเดี๋ยวพาไปดูฝั่งคนขับ ล้างใหม่ใหม่กิ๊บเลย โอ้ทำได้ดีมากเลยร้านสะอาดสะอ้าน ยังว่าแหละรถเขา ต้องเลือกเอาที่ดีที่สุดนะ รถพวกนี้ไม่ได้จอดอยู่หน้าร้านนะครับอยู่โกดัง ข้างหลัง มีแบตเตอรี่นะเดี๋ยวลองสตาร์ทดูติดไหม
今日はじゅうがつにじゅうににち火曜日です。
อ่าติดครับ คันนี้วิ่งมาหนึ่งล้านสองแสนหกหมื่น สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หนึ่งล้านสองแสนครับถือว่าไม่เยอะนะครับ บางคันปลาไปล้านแปดก็มี โอ้โหสวยงามคันนี้ ระบบยังไม่ตัดนะครับมันจะเร่งขึ้นเอง มันจะเร่งขึ้นรูดขึ้นไปเลย เนี่ยมันจะค่อยเร่งขึ้นไป แต่พอเราแตะคันเร่ง จะลงมาอ่ะดับไว้ คือผมแนะนำให้ตัดระบบออกหมดเลยระบบท่อไอเสียระบบอะไรตัดออกหมดเพราะว่า บ้านเรามันไม่เหมาะเลยตัดทิ้งให้หมด คุณจะไปเติมน้ำมันแอดบูน้ำยาแอดบูทำไมตัดทิ้งเลย ออกให้หมดเพราะว่ามันต้องเอาออกอยู่แล้วก่อนจะ จะต้องเอากลับบ้านช่างเขา remap เขาตัดเอาหมดไม่ให้มี ตัดทิ้งหมดนะครับ ไม่ให้มีเหลือเลย ก็คือวิ่งไปก็มีท่อล้นๆไปเลย ตัดทิ้งหมด เอาไปก็เป็นปัญหาเดี๋ยวก็ตามไปแก้อีกเหมือนลูกค้าผมคันหนึ่งอ่ะ ผมบอกแล้วไม่เชื่อ ผมบอกว่าให้ตัดทิ้งตัดทิ้งก็ไม่ยอมตัดพอทีนี้เอารถไปที่เมือง บ้านตัวเองอ่ะกลับไปบ้านตัวเองอ่ะมีปัญหาเลยครับ ต้องเอาช่างตามไปอีก นะ คันสีแดงนี่สวย เครื่อง อี สิบสาม เกียร์ smooth เอาไปใช้เป็นพวกรถวิ่งล่องอ่ะวิ่งผักวิ่งอะไร เพลาเดียวเหมาะเลยคันนี้ก็เป็น แปดน็อตอันนี้คันนี้สิบน็อตนะคันนี้สิบน็อต นี่ครับสิบน็อต อันนี้แปดน็อตกระทะมีเนียม คันนี้ อ่ารู้สึกว่าจะอยู่แค่ห้าแสนแปดหมื่นบาทอินวอยนะคันนี้ สภาพนี้เลยนะ ไม่แพงนะ บางร้านปาไปเจ็ดแสนเลยนะเขาขายอ่ะ อันนี้เป็น Euro four นะครับ Euro four อี สิบสามเหมือนกันเกียร์ smooth สังเกตได้เลย ถ้าเป็นเกียร์ smooth auto เต็มระบบสายพวกนี้เต็มเลย แต่ถ้าเป็น smooth แบบไม่ค่อยเต็มระบบเท่าไหร่เป็นกึ่งกึ่งกึ่งครับมีขาคลัตช์ก็จะเป็นทรงนี้ ไม่ค่อยมีไอ้นี้เต็ม ระบบ มันเขาเรียกว่ากึ่งออโต้ จะมีขาคลัตช์นะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งน่าจะไม่มีขาคลัตช์นะจะให้ดู ตัวนี้มีหรือเปล่า แต่มันเป็น Euro four กับ Euro five นะน่าจะมีมีครับมี เป็นเป็นสองระบบนะครับตัดทิ้งเลย ถ้าไม่ตัดผมไม่รับผิดชอบนะต้องตัดเลย ระบบ ท่อไอเสียตัดทิ้งเลย อย่าไปเหลือเอาไว้ แนะนำเลย มันเราประเทศเราไม่ใช่ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นอ่ะเขามีช่าง maintenance ศูนย์บ้านเราไม่มีคุณไปวิ่งเข้าศูนย์เขาไม่รับผิดชอบเลยเขาไล่หนีเลย นะเขาไม่รู้เรื่องเลยนะกับรถพวกเนี้ย ขนาดเครื่องยนต์ยังไม่เหมือนกันเลย เครื่องยนต์ เอ่อของของไทยอ่ะจะเป็น เอ โอ เก้า พี สิบเอ็ด แต่ของญี่ปุ่น อี สิบสาม นะ มันไม่เหมือนกันเลยเขาไม่รับผิดชอบนะต้องตัดทิ้งให้หมด เนี่ยลูกค้าก็ให้ผมรับผิดชอบเรื่อง remap ให้นะครับ แต่ลูกค้าเขาจะออกตังค์นะครับ ผมก็ให้ช่างโจ้เมืองกาญจน์มาจัดการ เพราะว่าข้อดีของช่างโจ้เมืองกาญจน์ก็คือเวลารถมีปัญหาเขาจะรับผิดชอบไล่รับผิดชอบให้นะครับ แก้งานให้ นะ อ่ะขอบคุณครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับเดี๋ยวจะได้แจ้งลูกค้าให้ลูกแจ้งเอ่อให้ลูกค้ามา มาดูมารับรถนะครับผม ถ้ารถประกอบถึงไหนถึงไหนก็ เดี๋ยวค่อยแจ้งเขาอีกที